ผ่านเกณฑ์ยัง
เยาวันเหลืออีกสองพันน่ะช่วยหน่อยสิ
ชั่วโมงหรือครับ
สองพันชั่วโมง
อะไรนะ
ชั่วโมงเหรอ
เหลืออยู่สองพันกว่าชั่วโมง
มาสอดแจ้งกับแม่ดา
อีกสองพันกว่าชั่วโมง
จ้า
นี่มาสอดแจ้งกับแม่ดาที่หน้าบ้านลุง
ไออันนี้เมื่อคืนเมื่อคืนทนายดันให้เกือบร้อย
เอฟซี ทานข้าวนะคะทานข้าวด้วยกันนะคะ
อ่า
อืมทนายสมเกียรตินะ
ครับ
เมื่อคืนก็ไปเชิงชุมพระธาตุเชิงชุม ก็พวกมาดามออสซี่กับน้องแม็กก็ผ่านหมดละเยาวันคนเดียวนี่แหละพี่ละวันยังไม่ผ่าน ก็ไป
ยายยายวันต้องล่องไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนอีกอะ
ก็ไปดูดูช่องอาจารย์เสนนะเยาวันท้อ
ค่ะ
ท้อเพราะว่าไปกดอะไรไม่รู้
ค่ะ
ช่องหายไปสามเดือนเข้าเยาวันชาแนลไม่ได้
อ้าว
อ๋อ
ก็เลยก็เลยเปิดช่องยายวันพัทยาชาแนลอีกช่องหนึ่ง
อืม
โอ้ยเสียใจมาก
อืม
อาจารย์เขาก็โทรหาตลอด
ครับ
ก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วไงพี่ละวัน
จ้า
ยายก็กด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 ไปมั่วเสียก็ให้มันเสีย
หนูยิ่งไม่รู้เรื่องใหญ่เลย
ฟังไม่ได้แล้วดึงกลับคืนมาไม่ได้เลย
ใครเพื่อนเพื่อนช่วยกันก็ไม่ได้คราวนี้ยายวันก็เอาแล้ววะอะไรจะเสียก็เสียก็ลองกด
ครับ
กดกดกดเองเข้ามาได้
อ๋อ
เออมันได้ก็มันพันกว่าแล้วน่ะยายดาเราก็เสียดายเนาะ ชั่วโมงเหลือร้อยนึง ก็นึกว่าแกจะนอนกระต๊อบเหรอ
เสือไปแล้วเสือเอาคลิปแล้วคันนี้
ล่าสุดในหมู่บ้าน
ลืมมันมีกล้องมีเปิดอยู่มันเออไว้ตรงนั้นก็ดีนะเนี่ย เดี๋ยว เออแต่หนูชาร์จแบตไว้ด้วยนะที่
มันโดนแดดอ่ะ โอ้ยพี่กินข้าวก่อนนะใครได้คลิปก็ได้รถ
ไม่ต้องไปเอา
อืม
เรายิ้มบอกตาชาญคุณวงเงินขอบคุณนะคนนี้สวัสดีค่ะตาชาญรูปหล่อจาก
น้องลักยิ้มทานข้าว น้องลักยิ้มคุณน้ำใสพี่มนัสเอา
มิสสวีเดนนะคะ
เอฟ ซี ทุกท่านทานข้าวเด้อ
คุณมนาสวัสดีตอนเช้าค่ะคุณเรืองฤทธิ์สวัสดีนะคะรักยิ้มสวัสดีครับผมชอบมาแย่แกครับคลายเครียดดีครับคนนี้ตาชาญมาจ้าคนนี้ขอบคุณมากนะคะคุณรักยิ้ม คุณละมิตรขอบคุณนะคะรักยิ้มใช่ค่ะคุณเรืองฤทธิ์ตื่นแต่เช้าก็เสริมสวยให้กันละกันพี่คิดเดี๋ยวพี่ไปกินด้วยมาเลยครับคิดคุณนิดน่าอร่อยจังค่ะเอ็ดปัดปัดปัดตัวบินได้ด้วยแอดทานให้อร่อยๆนะคะคุณนางรัตนาสวัสดีทุกๆคนค่ะสวัสดีเช่นกันนะคะรักยิ้มคุณนิดสวัสดีค่ะ คุณเรืองฤทธิ์บอกสงสารคนกินนะ คิดไงไม่เข้าใจทำกับข้าว ทรงผมแบบนี้ต้องเดินแบบทั้งสองคนนั่นแหละ <laughs> คุณนี่สวัสดีค่ะแอดรักยิ้มคุณธาดาคุณดินขอบคุณนะคะ เอ๊ะ เราจะไปถ่ายตรงไหนเนาะแอดนายมากินข้าวด้วยกัน
นายกินข้าว นายกินข้าว
โอเคนะคะ เอฟ ซี
น้องโคโค่ไลท์กินข้าวมาแล้ว กินข้าวนะ
ข้าวกินข้าวด้วยกัน ข้าวเยอะอยู่
เอา
อ๋อ
เอา
แต่มันจะอร่อยหรือเปล่าเท่านั้นแหละข้าว
ครับผม
ร้อนมากเลยตัวเองลุกตัวไปด้านนู้นหน่อยได้ไหม
ขยับตัวมันหน่อยยก
แล้วตัวเองจะได้นั่งบังตรงนู้น
ต้องเพราะว่าแดดส่องหนูร้อนมากเลยเมื่อกี้
ลูกชายหนูขวางทางไหม
ไม่ไม่
หนูเอ้ยหนูนามากินข้าวด้วยกัน
มากินข้าวมา
หนูกินแล้ว เดี๋ยวว้าย
มากินด้วยกันหนูนา
เปรี้ยวกินข้าวยัง
พอพอลุงลงนาแตก็ขึ้นเลยนะ
เหรอ
ลุงลงเมื่อกี้นาแตขึ้นเลย
ไลฟ์สดอยู่นะ
อืม
ไลฟ์สดอยู่นะ
ได้ดูดูหนูนาดูอยู่ใช่ไหม
ดูอยู่
อืม
ลุงเขาจะเตรียมตัวกลับแล้ว
อืม
หนูนาหันมานี่นี่นี่อ๋อไอ้นั่นของพี่เฟื่องนี่หว่าไม่เป็นไร
อืม
มันคนละเครื่องกัน อ้าวเครื่องเราเป็นกระจกอีก
เดี๋ยว เฮ้ยนินเก่าเลยไปประตูเอ้ยอย่าเข้าอย่าเข้าลูกอย่าเข้า อย่านินไปไหนนาะ
ดียัง
ไม่ใช่หนูคิดว่าเครื่องหนู
หนูกินแล้ว
พี่หนึ่ง
เลย กินบ้านป้าต่อแต่เช้า โอ้ก็ได้ผมงามแต่นอ ดัดบ่เนี่ย
ฮะ
อืม
ดัดบ่
ไม่ไม่
ม้วน
ม้วนเฉยๆได้ตัดไหม
อืม ตัดคุณลอมตัดให้
ตัด ผมม้วนจะมาต้องสไลด์
ตัดทรงไหนทรงฟาร่าเหรอ
มันมันถึงจะสวย
มันเหมือนทรงฟาร่ามากเลยนะ
สไลด์ ตอนเนี่ยต้องสไลด์พอล่าเนี่ย
มันก็สไลด์ส่วนมากก็เป็นฟาร่าแหละ
จิตใจพี่อะโสโครกนะฮะทุกคน
อืม
นะไอคนมันพูดอะนะ นะ
ตอนเช้าได้ยิน
อ๋อแล้วก็ไม่ต้องเสลอเข้ามานะคะ ช่องนี้นะฮะไม่ยินดีต้อนรับนะฮะจะจะไปบ้านที่ไหนก็ไปเลยนะฮะ
ถ้าสไลด์หนามันจะเป็นฟาร่า เปรี้ยวมันนอนก่อน มันจะไม่กินข้าวง่ายหรอกเปรี้ยว เอาไปฟังเขาคำพันกับห้ามหันกันเถอะ
อืม แล้วก็นิสัยก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่ได้
เวลา เวลาเขาว่าใคร เขาก็ไลฟ์สดว่าอย่างนี้แหละ
ไลฟ์สด
ประจำแบบพี่ได้ยินประจำเลย
อืม ไลฟ์สดอยู่
เขาถึงอยากให้เอฟ
เบาๆ
ไม่เขาถึงอยากให้
เบาๆ
เอฟ ซี มาอยู่กกอกสักสิบวัน ถึงหนึ่งอาทิตย์ก็ได้จะได้เห็น
อืมกินข้าว
อืม
กินไปตามตัวเอง
เขาทำคอน
สักวันก็ได้แตก
อืม ของหนูเป็นไลฟ์สด
เผ็ดนะเนี่ย
หนูเป็นไลฟ์สด หนูไลฟ์สดอยู่
เผ็ด
อะไรเผ็ดอะตำแตงอะ
นี่แหละอืม
หนูใส่พริกเยอะไงตอนแรกกะว่าจะใส่ไอ้นั่นเยอะๆอะแตงกวา
อืม
ยายกินข้าวกับหนู ยาย กินข้าวกับหนู
จ้า กินแล้ว
มาลองกินอีกหน่อยมา ขนมจีนก็มี
มา
เอามาหนูอาจารย์ให้
ไม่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 
หืม เอาหน่อยนึง
อื
อ่ะ งั้นอยากหยิบอะไรกิน
อิ่มแล้วก็คืออิ่มเด้อ
เจ็บตะตุ่มมา
ตุ่มอะไร
เอฟ ซี แอดนั่งไม่เรียบร้อยนะนั่งขัดสมาธิแอดเจ็บตรงตะตุ่ม
เอาเด็กทำผมบอก ฮะ
เอาหัวเราะอย่างงี้มันไม่สวยใช่ไหมเนี่ย เอายายยายอย่าอย่าดังอย่าอย่า
สวย
สวย
หัวเราะดัง
ก็สวย
ก็สวยเห็นไหมก็
เอา
อืม
สวย
เอาอะไรทำมา
คุณลอม
นั่นแหละก็ทำแบบเซอร์ๆอย่างนี้แหละยุ่งๆอย่างนี้แหละมันสวย
คุณลอมเขาทำให้
ใช่เรียบไม่สวยนะ
มันเซ็กซี่
มันมันเซ็กซี่
แบบเซอร์ๆนี่แหละจะได้ไม่ต้องเรียบร้อยดี
เผ็ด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 
โอ้พี่เฟื่องหนูยังไม่ได้ซักผ้าเลย เปิดกระเป๋าออกมาเต็มเลย
อ๋อพี่ซักเรียบร้อยแล้ว
เปิดกระเป๋าออกมาเต็มเลยผ้ารอซัก
พอพอ พอซักตากตากแห้ง
มันแดดมัน
พอซักตาก
เดี๋ยวก็แห้งเนาะ
เดี๋ยวพี่จะซักรอบสองแล้วเหรอ
พอ พอซักตากแห้ง อันตูมตามเผาขยะหลังบ้านพี่
ควันกรึบใส่เลย
ควันรองเท้าโอ้โหเหม็นเสื้อหมดเลย
อืมบอกอะไรสุดอยู่อ่ะ
ไม่
อืม มันหัวเราะอะไรที่ไม่ดีก็อย่าพูดออกไป
พูดแล้ว ว่าแล้ว
บอกเขาเลย
ไม่แห้ง
โอ้ยลุงแหวงทำเป็นขี่มอไซค์หล่อมาโชว์สาว เอฟ ซี รถลุงแหวงยังเท่เลยนะคะ เอฟ ซีมอเตอร์ไซค์
ลุงแหวงกลับมาแล้วเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้กินข้าวด้วยกัน
จ้าจ้า
ลุงแหวงกลับมาแล้วเหรอ
จ้า
ฮะพี่รอม
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
หืม
ลุงแหวงกลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้ว
เห็นเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาเมื่อกี้
เฮ้ย หัวหน้าได้ยินไหม
บอกว่ากินข้าวอ๋อแล้วไป
วันที่ยี่สิบเก้า ไม่ไม่ไม่ ไม่ ยี่สิบเก้าอ่ะ ที่ว่าจะจับของขวัญน่ะ ยังไม่ได้ซื้อของขวัญเลย ไม่ได้ซื้อของขวัญ
โอ้ยบ่มีเงินซื้อของขวัญ
ไม่มีก็ไม่ต้องจับ <laughs> อยู่เล่น
ตาชาญทำไมใจง่ายจังเลย
ดีไม่ดี
อะไรนะตา
ตาชาญทำไมใจง่ายจังเลย
เดินตามเข้าไปใช่ไหม
ตามเข้าไปเลย
แล้วทิ้งพวกหนูเลยใช่ไหม
น่าน
อ
นี่แหละเขาถึงว่า
นี่แหละ
ืม
คุณตามีกิ๊ก
โอ
ของเก่า
เพ
้
มันลืมไปอย่าง
ราะคุณตา
ไม่น่าเลย
นี้แหละ
ใจง่าย
เห็นหน้าพี่เก่าไม่ทันสมัย
เออลุงแหวง โอ้โห เท่จังเลย
ตา
อะไร
ตากำลังตามหากิ๊กเหรอ
เดินตามหากิ๊ก
หาไม่เจอใช่ไหมคะ
ยังไม่เจอกิ๊กเลย ตายแล้ว
น่าสงสารจังเลย
แม่มาเร็ว
แม่คำสายมากินข้าวด้วยกัน
ตาตามหากิ๊กไม่เจอ
อ่ะชุดนี้ชุดเดิมอยู่นะ
เจอแต่กั๊กกันนะ
มาแม่มา
ยังถ้วยก็ยังไม่ล้างกองก็เริ่มเพิ่ม
ไปไปไป
นั่น
มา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 
ตาไม่
ตอน
มาแม่
กินข้าว
เที่ยง
คำสายมา
ค่ะ
แกงหน่อ
กินข้าวด้วยกัน
เอาเลยครับ
อ้อย
สอนน้องๆ
เอาเลยครับ นี่เขาก็แกงหน่ออ้อยอยู่นี่
มานี่นี่แกงหน่อ
ผู้ใดแกง
มากินด้วยกัน
ไม้นั่นน่ะ
น้ออ้อย พี่รอมเหรอ
ไม่
ไม่ใช่
ออสออส
เป็น
อ๋อน้องออส
อืม
อืม
ตาเติมหากิ๊กไม่เจอเจอแต่กั๊ก
อืม ทางคนใจง่าย ใครชวนไปไหนก็ไปหมดเลย
ไม่ใช่เหรอ เขาเรียกว่าคนใจดี
ถ้าหากคนไม่เขาไม่ชวนเราก็เดินตามเขาไปอีก
ว้าย
โอ้ ตายแล้ว
พูดเพราะด้วยอะตาพูดนี่หวานหวาน
เอ้า เด็กๆกินข้าวอิ่มแล้วพากันนอนคนละมุมคนละทางเหรอ
สาวนี่หลงไหลเลยแหละ ลืมบ้านเลขที่เลยนะตา
เอฟ ซี เอฟ ซี หลงไหลเลยคุณตา
ลืมบ้านเลขที่เลยนะตาหนูว่า
เอาเอา
<laughs>
ก็นึกว่าแต่ เอฟ ซี เยอะชมตาแล้วมา ลูกๆหลานๆก็มาชมอีก แล้วจะไปบ้านถูกไหมนี่
น่าเนี่ยหนูบอกแล้วลืมบ้านเลขที่ไปแล้วตาเนี่ย พูดหวานด้วยตา
ตายแล้ว
ตายแล้วบอกตายแล้ว
ตายแล้วตาจะทำขับบ้านถูกไหมเหรอ
มาต้องนั่ง ไปไม่ได้ ไปไม่ได้แล้ว
ร้อนนะตา
ไม่ได้แล
กินกับพวกหนู้มา
ว
ตา
นะ
โอ้ยเตรียมผ้าซักก่อน
มานั่งกินกับพวกหนูเนี่ย
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลยครับ
ผ้ามันไม่รู้ว่าผ้าเยอะขนาดนี้นะเนี่ยนึกว่าอยู่ทำไมผ้าไม่มีวะ
ตากินเลยตาต้องกินไม่มาก
ที่ไหนได้ไม่ได้เอาออกมา
คิดฮอดเจ้ากินข้าวบ่ลงคอ
เผื่อจะกินได้เยอะ พอเห็นหน้าเจ้า
นั่น
กินข้าวหมดหม้อ
กินข้าวหมดหม้อ
ฮัลโหลสวัสดีจ้า
ไอ้แก้วหวานนี่แก้วหรือว่าดีใจแก้ว
นั่ง
จ่าจ้อยแก้วตา
นั่งเร็วเสือ
ตาจ่าจ้อยก็ เอฟ ซี
ใส่พริกกี่เม็ด
เยอะ น่ากินเผ็ดจะได้มีรสชาติจะได้เผาผลาญ
เดดีเดดีเดดีเด
เอฟ ซี บอกว่า
ช้อนพี่ไม่ได้มาอยู่นี่หรอกพี่เพื่องบ้านหนูไม่มีช้อน
ตาตา อย่าหวานมาก
มีบ้าง
อะไรเหรอ
ช้อน
หวานหน่อยไม่ได้เหรอไม่ได้ไม่ได้
บ้านหนูไม่มีช้อน
อืมไม่เข้าใจ
บ้านหน่อยไม่ได้ใช่ไหม
อะไรสลา
โอ้
เดดีเดดีเดดีเด
อ๋อ
ไก่เพื่อนใหม่
แกะปลาทูไว้ให้เนี่ยคุณนาย
ก็เตะ
เสือที่แกะไว้
ไม่เซ็ต
เออ เอาหัวให้หน่อย
อืม ขาตั้ง แม่ดานี่ลืมขาตั้งทุกครั้งเลย
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะ
ทำตรงๆ
ของเขาเป็นอย่างนั้นเองอยู่ข้าง
แม่ดากับแม่กับสาย
เหรอ
โน้นไม่ใช่ขาตั้งตอนแรกหนูก็คิดว่าขาตั้ง
เป็นสไตล์นั้น
โอ้ยถ้าไปเกี่ยวอะไรนี่ล้มเลย
จริงเหรอ
อืมแม่ดาจะ ทรหด
ที่รักอะไรเอ่ยอีกที
แม่ส่งอะไรมาให้ตา
หกอย่าง
โอ้ส่งกองเงินมั่งคั่งเงินตา
เป็นคนไม่ชอบกินแกงป่า เพราะว่าก้างมันเยอะ
มั่งมีความสุข
คำรุนแรงคำสะเทือน
เฮ้ย
โทษกับคำเลยมาเป็นคำสะเทือน
เอ๊ะนวลเอาทิชชู่มาอยู่ไหนวะ
ช่องของตาช่องของตามีผู้ชายน้อย
อืม
เวลา
ผู้หญิงเยอะ
เวลาเข้ามาคอมเมนต์น่ะเหรอ
อืมเข้ามาคอมเมนต์ในช่อง
ก็ดีสิผู้หญิงเยอะ
อืม
อืมผู้หญิงเยอะจริงๆน่ารักด้วย
น่ารักออก เขาเห็นคุณตาน่ารักผู้หญิงก็เข้ามาเยอะ
ส่งรูป คือ
ตาได้ไลฟ์สดบ้างไหมอ่ะ
เมื่อเช้าไปแล้วตอนเที่ยง
เมื่อเช้าไล่แล้วรอบหนึ่ง
อืมตอนเที่ยง
วันหนึ่งตาได้คลิปเยอะไหมตา
ตายังไม่ได้คลิปตาจะไปนั่งพูดเลยวันนี้ตาถ่ายคลิปที่ที่ เอฟ ซี มาจากขอนแก่นที่มาจากต่างแดนเมื่อเช้าเนี่ย ตาก็ถ่ายคลิป
อืม
ของหนูก็ไม่ค่อยได้คลิปเพราะเห็น เอฟ ซี บอกว่า มีรายได้พอค่าเช่าไหม
อืม
ไม่เห็นลงคลิปเลย
อืม
ลงก็ลงช้า
เอฟ ซี บอกว่าตาไปนั่งคุยนั่งพูดเลยพูดเลย เอาจากคลิปเลย
หนูสองสามวันเนี่ยได้คลิปน้อยคลิปไม่ถึงวันละสิบคลิปเลย
โอ้
อืม
ไม่ถึงวันละสิบคลิป
เราไม่มีเลยเนาะ
ตาวันนี้เพิ่งได้คลิปเดียวตรงนี้นี่
ไม่เพราะว่าคุณตาช่องใหญ่ไงหนูช่องเล็ก
โอ้ย
คุณตาช่องใหญ่ลงคลิปหนึ่งคุณตาก็โอ้ได้หนูเกินหนูเป็นเดือนเดือน
ตาลงคลิปเดียวคนดูเท่ากับหนูลงเป็นสิบยี่สิบคลิปแล้วอะ
อืม อืม
ตาก็บางคลิปก็ได้ได้เยอะก็จริงอยู่แต่บางคลิปก็ได้น้อยนะสี่ห้าร้อย พัน
พวกหนูหลักสิบ
อืม
มังตั้งเนาะ
เสือจะอิ่มเร็วจังอะ
คลิปคลิปที่มาจากขอนแก่นวันนั้นนะได้เยอะ ห้าหมื่น
อืม อ
โอ้โห
ที่ที่นั่งที่นั่งที่นั่ง
ืม
ที่นั่งรอรอลุงพันธุ์ ไปดูไปเข้าห้องน้ำ
อืม
คลิปเดียวนะ ได้เยอะ แล้วก็คลิปคลิปมาจากคลิปนี่ก็ได้สักหมื่นกี่หมื่นคลิปที่เข้าไปหายาย
อืม
คลิปนั้นไม่ลงเป็นแสนก็ไม่ลง
เหรอคะ
ลงไม่ได้
ทำไมคะ
ประเทศพัง
เทศพัน
คลิปเมื่อวานเมื่อก่อน เมื่อวานเมื่อก่อน
ตาหนูไลฟ์สดอยู่นะ ไม่หนูบอกตาไว้ก่อนนะหนูไลฟ์สดอยู่
โอ้ลืม
แต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเพราะเพราะเพราะเราก็
ยังยังโอเคอยู่ ไม่ไม่ยังโอเคอยู่
อืมเราไม่ได้พูด
แต่จะลืมบอกตาว่าไลฟ์สดอยู่
อืมเราก็ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรมากมาย
จ้ะ
ไปนั่งทำ
ไปไปเขาค้อสนุกไหมคะคุณตา สนุกเนาะ
หนาวไหมตาที่ไปเขาค้ออะ
สนุก เย็นเย็น
เหรอ
เย็น พ่อตาก็เห็นพระด้วยนะ คืนแรกตาไปนอนคืนแรก
นอนฝัน
อือฮึ
เออมีพระไปหา
นอนฝันว่าพระไปหา
อืม
อืม อืมไปซื้อหวย
ตานอนกี่คนนะห้องตา
จอง
อืม
นอนกับโอม